จากสภาวะทางเศรษฐกิจที่ผันผวนทั่วทั้งโลกทำให้เกิดวิกฤตการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นตก ภาคงานอุตสาหกรรมที่ต้องปิดตัวลง การลดกำลังการผลิต รวมถึงการปลดพนักงานออก เพื่อให้ธุรกิจสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ ซึ่งแน่นอนว่าย่อมส่งผลโดยตรงต่อคนทั่วทั้งโลก ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทย ดังนั้นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่ตามมา นั่นก็คือปัญหาการว่างงาน ซึ่งจะเพิ่มจำนวนขึ้นต่อเนื่องทุกปี เนื่องจากมีนักศึกษาที่จบการศึกษาใหม่อยู่โดยตลอด แล้วถ้าคุณเป็นนักศึกษาที่กำลังจะต้องมาเผชิญกับปัญหาดังกล่าว คุณจะเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร สำหรับการเตรียมพร้อมนั้นไม่ได้ทำกันได้ในเพียงชั่วระยะเวลาข้ามคืน คุณจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่ก่อนที่จะจบการศึกษา ซึ่งนั่นก็คือการเพิ่มพูนและพัฒนาทักษะการทำงาน เพื่อที่จะมีทางเลือกมากกว่าคนอื่น และการฝึกงาน นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการได้เข้าไปเผชิญกับชีวิตการทำงานจริง การฝึกงานนั้น ถ้าคุณเตรียมตัวและตั้งใจอย่างดี ก็อาจจะมีโอกาสที่ทางบริษัทจะเสนอให้คุณมาลองสมัครงาน ภายหลังที่คุณฝึกงานเสร็จเรียบร้อย หรือออกใบประเมินการฝึกงานที่ดีให้ เพื่อเป็นข้อมูลที่คุณสามารถนำไปอ้างอิง เพื่อให้มีโอกาสเพิ่มขึ้น ในการสมัครงานเมื่อสำเร็จการศึกษา แต่ถ้าในระหว่างนั้นเกิดความผิดพลาด จนทำให้พลาดโอกาสนี้ไปแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง ดังนั้นจึงทำให้เกิดบริษัทที่พร้อมจะเข้ามาช่วยนักศึกษาที่ต้องการพัฒนาแนวความคิด ความเข้าใจ รวมถึงเพิ่มเติมศักยภาพ เพื่อเตรียมเข้าสู่ชีวิตการทำงาน ควบคู่กับการยกระดับมาตรฐานการฝึกงานของนักศึกษาในประเทศไทยขึ้น บริษัท jobmarket ประเทศไทยจำกัด ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ www.jobmarket.co.th เป็นเว็บไซต์แห่งแรกในประเทศไทย ที่ให้ความสำคัญกับนักศึกษาที่ต้องการหาสถานที่ฝึกงานและงานพาร์ทไทม์เป็นแหล่งรวมของนักศึกษาที่เข้าใจจุดประสงค์และความสำคัญของการฝึกงาน รวมถึงพร้อมที่จะพัฒนาตนเองในทุกๆ ด้าน เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการ โดย www.jobmarket.co.th ได้ถูกพัฒนามาจากเว็บไซต์เดียวกันของประเทศมาเลเซีย ซึ่งในอนาคต jobmarket จะกลายเป็น global brand ที่มีอยู่ในทุกประเทศทั่วโลก ซึ่งในส่วนของประเทศไทยนั้น ได้มีผู้เชี่ยวชาญและคร่ำหวอดในวงการธุรกิจของเมืองไทย มาร่วมกันพัฒนาขึ้น โดยเน้นการให้บริการหาสถานที่ฝึกงานให้แก่นักศึกษาทั่วประเทศ รวมทั้งมีระบบช่วยพัฒนาทักษะการเตรียมพร้อมในการทำงานผ่านทางระบบ e-learning และ Workshop โดยวิทยากรมืออาชีพมากมายหลากหลายหัวข้อ ทั้งการพัฒนาทักษะการทำงาน และเคล็ดลับการทำงาน การเตรียมพร้อมในการสมัครงาน การทำงาน และเพิ่มพูนความรู้ในเรื่องทักษะการทำงาน ค่านิยมและวัฒนธรรมองค์การกับการทำงาน การประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนใหม่ในองค์กร เทคนิคการเรียนรู้งานที่มีประสิทธิภาพ การประยุกต์ความรู้ให้เข้ากับการทำงาน วิธีคิดการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเป็นต้น และสำหรับนักศึกษาที่มีคำถาม หรืออยากได้คำแนะนำในเรื่องการฝึกงานเพิ่มเติม ใน jobmarket ก็มี Career Consultant ซึ่งมีประสบการณ์ทางด้านทรัพยากรมนุษย์หลายปี คอยจะตอบทุกคำถามให้กับนักศึกษา และแนะนำ Career Path ผ่านทางออนไลน์ให้อีกด้วย นอกจากนี้ความพิเศษของ jobmarket คือการเข้าไปร่วมมือกับสถาบันการศึกษา ทางภาครัฐและเอกชน ที่สนใจร่วมเป็น Internship Partner เพื่อเพิ่มช่องทางโอกาส และเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการหาสถานที่ฝึกงานให้กับนักศึกษา ขณะเดียวกัน สถานประกอบการต่างๆ ก็สามารถเข้ามายัง jobmarket.co.th เพื่อสรรหานักศึกษาฝึกงานที่มีศักยภาพ หรือนักศึกษาที่ต้องการงานพาร์ทไทม์ได้อีกทางหนึ่ง และบริษัทเองก็ยังสามารถยื่นข้อเสนอหรือจองตัวนักศึกษาคนนั้นเข้ามาทำงานได้เลย หลังจากที่เขาได้จบการศึกษา ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการคัดสรรพนักงาน ช่วยพัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ได้ทราบถึงคุณสมบัติศักยภาพทิศทางในอนาคต รวมไปถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณที่ไม่สามารถประเมินค่าได้จาก jobmarket.co.th ไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นอย่ารอช้า รีบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ jobmarket.co.th ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ เพื่อเส้นทางและอนาคตในการทำงานที่สดใสของคุณ jobmarket.co.th